โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันเลยวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง วี ยู เค เค ฟูกันนั่นเองทุกคนวันนี้เนี่ยจะมาสอนวิธีการทำแป้นพิมพ์ของเราเนี่ยให้มันดูสวยแล้วก็ดูดีขึ้นนั่นเองขั้นตอนแรกทุกทุกคนก็เข้าไปใน Play Store นะทุกคนแล้วก็พิมพ์ A ตัวใหญ่กับ A ตัวเล็กนะ A แล้วก็ A ตัวเล็ก หนึ่งตัวนะก็มันจะขึ้นเป็นแอปนี้เลยนะทุกคนก็ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดเสร็จก็เข้าตัวแอปได้เลยนะทุกคน อ่าพอเข้ามาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะทุกคนอ่าถ้าอันนี้ถ้าเขาจะให้ทุกคนอนุญาตตัวแอปก่อนนะทุกคนอันแรกก็คือเขาจะให้ทุกคนเนี่ยอนุญาตตัวแอป แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นให้ทุกคนกดตัวนี้หรือว่าจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือตัวของเราอ่ะเออมันจะได้ทั้งสองอ่ะทุกคนเออแล้วก็กดเข้าไปนะมันก็จะให้เราเนี่ยอนุญาตทุกๆสิ่งเลยนะ ก็ของเรามันให้ไปอนุญาตเสร็จเรียบร้อยก็กดอันแรกได้เลยนะ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ยเห็นไหม
บนหัวแน่เลย
เขียนเขียนได้ตามธรรมดาเลยเห็นไหมแบบโอ้เขียนได้แบบ เดี๋ยวมาดูนี่กันพอทุกคนเข้าเนี่ยบางคนเนี่ยให้กดตรงนี้นะมันจะขึ้นว่าให้ทุกคนเลือกฟอนต์ว่าจะเอาอันเดิมหรือว่าเอาจะเอาอันนี้นะมันจะมีเลือกให้ตรงนี้เลยแต่ว่าของเราเนี่ยให้เราของเรากดด้านล่างตรงนี้นะมันจะเป็นรูปแป้นพิมพ์ตรงเนี้ยกดเข้าไปนะ มันจะให้เราเลือกเราอันนี้คืออันที่มันจะกลับมาเป็นแป้นพิมพ์ธรรมดานะทุกคนนะ
อีก
นี่คือจะกลับมาเป็นแป้นพิมพ์ธรรมดาละ โอ้โห
เออ
โทรศัพท์โคตรช้า
เก็บของเขาเร็ว
แล้วก็กดแป้นพิมพ์ด้านล่างแล้วก็ไปที่อันแรกก็คือ แป้นแป้นพิมพ์มันจะสวยนะทุกคนเห็นไหมมันก็จะเลือกได้หลายอย่างเลยนะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบรูปต่างๆอะไรอย่างงี้นะก็แบบทำโน่นนี่นั่น
เออนั่นแหละตรงหน้าผากเออตรงกระหม่อมแล้วเออนั่นแหละมันมีแมลงอยู่
นะนี่นะก็จะเลือกได้เยอะพอสมควรเลยนะทุกคนเนี่ย
ติดปะเออเห็นไหม
เออโอเคนะทุกคนก็
ใช่
ใครที่เข้าใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง ยู เค Food กันด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้ก็อาจจะเอินเวลาน้อยแต่ ได้ความรู้หนึ่งร้อยแน่นอนไปละบ๊ายบาย